วันนี้แกงกันแบบเตาถ่านนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ใส่ฟักทองลงไป ลูกกระท้อนนะ ถ้าจะให้หวาน ไม่เดือดสักทีก็เติมถ่านไป ใส่เห็ดลงไปแล้ว ยอดฟักทอง ชะอม ใส่ลงไปนะคะ พวงมณีเนี่ย โอเค ใส่ใบตู่ลูตันไป หรือว่าใบนางรักนะคะทุกคน หอมๆค่ะ นี่นะคะ แกงเปอะหน่อไม้ ใส่เห็ดใส่ยอดฟักทองนะคะ ชะอมเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมได้ นี่นะคะ มา มา ครับลูก แกงเปอะหน่อไม้ค่ะ ได้แล้วค่ะ